ค่ะ ในวันนั้นของเดือนนะคะ เราควรใช้ถ้วยอนามัยแทนผ้าอนามัยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าถ้วยอนามัยเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่อย่าลืมว่าผ้าอนามัยของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายเนี่ย 250 ปีถึง 500 ปีนะคะ ตามที่เราอ่านในพันทิปเลยค่ะ ว่าผู้หญิง 1 คนเนี่ยอาจจะใช้ผ้าอนามัยถึง 10,000 แผ่นต่อปีเลยนะคะ และถ้วยบิวคัพของเราเนี่ยผลิตมาจากแบรนด์เจ้าของโรงงานแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ถ้วยอนามัยที่ได้รับมาตรฐานจาก US และ FDA นะคะ และเป็นเจ้าแรกที่อนุญาตให้ขายจัดจำหน่ายและโฆษณาค่ะ ราคาเนี่ยก็คุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าเหมาะกับผู้หญิงทุกคนค่ะ ใส่ใจในการออกแบบอ่อนโยนกับผู้หญิงทุกคนควรที่จะมีติดบ้านนะคะ ค่ะ และถ้วยอนามัยบิวคัพของเราเนี่ยผลิตมาจากซิลิโคนที่ทางการแพทย์เนี่ยให้การันตีไว้เลยค่ะว่า 100% ปลอดภัยแล้วก็สามารถใช้ได้สะดวกสบายค่ะ เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดที่มีคุณภาพของเยอรมนีนะคะ ค่ะ เรามารีวิวถ้วยบิวคัพกันนะคะ คือเมื่อประจำเดือนมามากเนี่ย เราจะมีอาการปวดท้องประจำเดือน หรือบางคนผู้หญิงเนี่ยอาจจะเจ็บปวดมากๆในระยะเวลาที่มีประจำเดือนนะคะ แต่พอเรามาหันมาใช้ถ้วยบิวคัพเนี่ย อาการปวดประจำเดือนเนี่ยก็จะลดลงนะคะ และแถมเราเนี่ยยังสามารถออกไป activity กิจกรรมกลางแจ้งกับเพื่อนได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นการออกกำลังกาย การว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งตอนนอนนะคะ ตอนนอนเนี่ยเรายังสามารถไม่ต้องกังวลในเรื่องของการซึม การไหล การเปื้อนที่นอนอีกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะมีติดบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบซื้อใช้เลยค่ะ ราคาน่าทดลองมากเลยค่ะ